จะมีบ้างไหมที่เธอจะคิดถึงคนอย่างฉัน จะมีบ้างไหมที่เธอ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อต่อไป
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงข่าวละครรีรันของทางช่อง สาม กันบ้างนะก่อนหน้านี้เนี่ยมีข่าวละครรีรันของทางช่อง เจ็ด ก็คือเรื่องผู้บ่าวอินดี้ยาหยีอินเตอร์นะครับก็เราได้เห็นละครรีรันของทางช่อง เจ็ด แล้ววันนี้ช่อง สาม รีรันบ้างทั้งๆที่มีละครใหม่สต็อกเนี่ยเต็มไปหมดแต่ก็ไม่เอามาลงให้เราได้ดูนะครับกับเลือกรีรันมาให้ดูนะก็ไม่รู้ว่าเหตุผลอะไรผมขอหยิบยกบทความนะครับจากเพจเครื่องรีโมทมาอ่านให้ทุกคนฟังเกี่ยวกับละครรีรันนะครับและหลังจากจบบทความนี้เดี๋ยวเราจะไปพูดถึงเรตติ้งของละครรีรันของทางช่อง เจ็ด กับละครใหม่ของทางช่อง สาม กันบ้างดีกว่าว่าตอนแรกที่เราพูดว่าละครช่อง สาม เนี่ยมีละครใหม่งัดให้เราได้ดูแตกต่างจากทางช่อง เจ็ด ที่มีละครรีรันมาดูเรตติ้งเขากันว่าแตกต่างกันแค่ไหนสู้กันได้หรือเปล่านะครับโอเคไปพูดถึงเรื่องทองเอกหมอยาท่าฉลงกันก่อนดีกว่าที่หยิบมานำมารีรันนะครับช่อง สาม ส่งทองเอกรีรันสู้โควิด สิบเก้า เห็นหลายๆช่องส่งโปรแกรมรีรันด้วยสาเหตุที่ทุกคนเข้าใจว่าถ่ายทำต่อไม่ได้และยิ่งสถานการณ์เคอร์ฟิวที่ต้องกลับถึงบ้านตอนสี่ทุ่มก็ยิ่งทำให้การทำงานบันทึกเทปในสตูดิโอยากขึ้นไปอีกเท่าตัวเพราะหลายรายการลากยาวและบางรายการถึงขนาดผู้ร่วมรายการออกจากสตูดิโอตักบาตรตอนเช้าเลยก็ว่าได้ล่าสุดช่อง สาม ก็ขอส่งโปรแกรมรีรันกันบ้างแหล่งข่าวไม่ใช่ใครที่ไหนก็คุณชุติภาจันทเขตโพสต์ในอินสตาแกรมส่วนตัวแบบสดๆร้อนๆแจ้งว่าหลังจากจบละครเรื่องดั่งดวงหฤทัยละครยอดฮิตอย่างทองเอกหมอยาท่าฉลงมาสร้างกำลังใจอีกครั้งให้กับหมอทั่วประเทศเริ่มตอนแรกวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนที่จะถึงนี้เลยจ้าแต่ก็มีเสียงร่ำร้องหลายคนจากแฟนละครอยากให้เอาละครต่างๆในสต็อกที่มีอยู่ในโหลออกมาออนแอร์ในช่วงเวลานี้ก็ได้ถึงตอนนี้การตัดสินใจไม่ว่าจะเป็นแบบไหนก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีแต่คนถือรีโมทจะดูหรือไม่ดูอันนี้แล้วแต่การตัดสินใจของท่านผู้ชมทุกคนจ้าเลือกในสิ่งที่ตัวเองเสพแล้วผ่อนคลายที่สุดคงจะเป็นผลดีที่สุดสำหรับสถานการณ์แบบนี้นะจ๊ะอันนี้เป็นข้อความจากทางเพจเครื่องรีโมทนะครับการที่เขานำเรื่องทองเอกหมอยาท่าฉลงออกมาเนี่ยก็อาจจะเป็นด้วยสาเหตุหลายๆอย่างคล้ายๆกับทางช่องอื่นก็คือสปอนเซอร์เข้าน้อยก็เลยนำเรื่องเก่าเนี่ยออกมาออกอากาศแต่หนึ่งข้อดีที่ทางเพจเนี่ยเขาได้บอกไว้นะครับผมก็เอามาเรื่องหมอเนี่ยออกอากาศแล้วเรื่องทองเอกเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับตลกเฮฮาด้วยก็ถือว่าดูเพื่อคลายเครียดกับสถานการณ์ช่วงนี้นะครับแล้วก็มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องหมอหมอก็ถือว่าสร้างกำลังใจให้กับหมอทั่วประเทศณตอนนี้ด้วยนะครับแต่ว่าก็มีกระแสบางกระแสอย่างที่ผมพูดไปข้างต้นว่าทั้งๆที่ละครในสต็อกเนี่ยมีเยอะแยะเต็มไปหมดกลับไม่เอามาออนแอร์นะครับก็อาจจะ เป็นเหตุผลที่พูดไปว่าอะอยากให้กำลังใจหมอหมอหรือเปล่าก็เลยนำเรื่องนี้มาออกอากาศนะครับใครชอบหรือใครยังไม่เคยดูเนี่ยก็ลองไปดูกันได้แต่นำมาออกอากาศพุธพฤหัสซึ่งละครของทางช่องเจ็ดตอนนี้เนี่ยแข็งมากๆก็คือเรื่องตะวันอาบดาวเรตติ้งตอนล่าสุดถึง เจ็ดจุดศูนย์ ก็เลยทีเดียวแน่นอนว่าเรื่องนี้มีลุ้นว่าจะยังไงจะเรตติ้งเท่ากับที่เคยสร้างเอาไว้สูงๆตอนที่ออกอากาศในรอบแรกหรือเปล่าก็ต้องมาลุ้นกันนะครับโอเคไปพูดถึงเรตติ้งละครรีรันนะครับของทางช่องเจ็ดกันบ้างดีกว่าที่ออกอากาศไปได้ไม่กี่ อี พี อย่างผู้บ่าวอินเดียหญิงอินเตอร์ล่าสุดใน อี พี ที่สี่นะครับเรตติ้งเนี่ยอยู่ที่ ห้าจุดหก ถามว่าสูงไหมก็คงไม่สูงเท่าเดิมเพราะว่านำมารีรันแต่ถ้าถามว่าสูงกว่าละครช่องอื่นๆไหมก็ถือว่ายังสูงอยู่นะครับ ห้าจุดหก เนี่ยก็ไม่ใช่ต่ำๆนะถือว่ายังสร้างเรตติ้งได้ดีกับละครของทางช่องเจ็ดนะครับและละครใหม่ของทางช่องสามเนี่ยที่พูดถึงกันไปว่ามีสองเรื่องหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องแอบรักคุณสามีเนี่ยก็คือยังไม่ออกอากาศที่จะมาเล่นจันทร์อังคารนี่แหละนะครับแต่ว่ามีละครเรื่องใหม่ของศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยออกอากาศไปแล้วนั่นก็คือเรื่องฟากฟ้าคีรีดาวนะครับออกอากาศเนี่ยไปได้สาม อี พี อี พี ล่าสุดนะครับเรตติ้งเนี่ยอยู่ที่ สองจุดสอง ถือว่าเรตติ้งเนี่ยยังไม่ได้สูงนะกับละครที่เป็นเรื่องใหม่ถามว่ายังสู้รีรันของทางช่องเจ็ดนะครับก็อาจจะยังไม่ได้เพราะว่าด้วยฐานคนดูที่แตกต่างนะครับโอเคอันนี้ก็เป็นส่วนเล็กๆนะที่จะมาพูดถึงเกี่ยวกับละครรีรันที่เรากำลังจะได้ดูกันแล้วก็รีรันที่ได้ดูกันไปแล้วกับละครใหม่ของทางช่องสามนะครับส่วนของทางช่องวันนะครับผมมีรีรันอย่างละครเรื่องใบไม้ที่ปลิดปลิวนะครับที่นำมารีรันให้เราได้เห็นเรตติ้งก็อยู่ประมาณ ศูนย์จุดแปด นะครับก็ถือว่าไม่ได้สูงนะโอเควันนี้ก็มาพูดมาคุยกันประมาณนี้เนื้อหาตรงไหนผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยละกันอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ